ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอครับ
โอเค ตรวจสอบรุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะจะเป็น
ครับ
C46
<laughs>
เพิ่งเสร็จ
อันนี้
ไม่เทรดหลายรอบมากกว่าจะได้แบบ 25,000
เมื่อ ปีที่แล้วก็น้องผู้ชายเทรดให้ใช่ไหมครับจำได้ใช่ไหมครับไม่ถึงปีหรอกน่าจะมัน
ใช่ครับ
โฟห้า
ออกเร็วมาเดือนหนึ่ง
ค่ะ นี้จะเป็นสีชมพูความจุ 256 นะคะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ความจุเท่าไหร่นะครับ
256 กิกค่ะ
อ๋อครับครับ
โอ้ไม่ใกล้ไม่ใกล้
เธอจะอันหยิบเลยไหม
ใช่หนูเป็นเคสว่าหนูเนี่ยหนูถามว่าจะเอาเคสเลยไหม
เอาเคสเลย
เป็นพี่เอาเป็นเคสใสใช่ไหม
ใช่ที่คุยกันไว้
เอา
นะฮะ
ไม่เปลี่ยนนะคะ
ไม่เปลี่ยนนะ มันจะได้สวยกับเข้ากับเครื่องไง
จะได้เห็นโชว์สิ
ส่วนมากไม่เคยไม่ค่อยได้ใช้ S Pen ใช่ไหมพี่
S Pen เรามีสี่นะผมว่าสี่จับถนัดกว่าอีก
จริงๆ S Pen สามารถใช้ตัวเก่าได้นะ
ตัวสี่อ่ะมันจะเป็นด้ามกลมๆใหญ่ๆเห็นไหมฮะ
อ๋อใช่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 
จับถนัดกว่านี้อีกอันเนี้ยผมจำได้ว่าไม่ถึง10 ครั้งนะที่เอามาใช้อ่ะ
แต่ของตัว
ผมติดกาวไว้ด้วยนะ
นี้ก็ยังใช้ได้นะ
เพราะว่ามันหลุดง่ายเออ
ใช่ถ้าเป็นตัวของห้างมันจะหลุด
ซื้อต่อผมไหมครับ
ผมไม่ได้ใช้โฟนแล้ว
อ๋อเหรอฮะ ผมจะขายแล้วเนี่ย
ไปโพสต์ขายในกลุ่มได้นะ
เดี๋ยวไปหาหลอกขายก่อน
นี่ใน
โพสต์ขายใน
ครับครับ
กล่อง
กลุ่มตัว C4 CPP ได้
เออฮะ 1,000เนาะ อ่าฮะ
ราคาอยู่นะ
ได้นะฝากขายหน่อยนะครับขอบคุณมาก
ได้เลย
วัดวัดมือ
เนี่ยค่ะ
เดี๋ยว
ชกกันเลย
อุปกรณ์ ตรวจสอบภายนอกก่อนนะคะ
แตนสวยไหม
ว่าไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบิ่นค่ะ
สวยปะ ได้เลยได้เลย
สวยชมพูสวย
เออเออเออสีมันเป็น
เอาลูกไม่เอา
ชมพู
เออ
ใกล้ไม่เอาใกล้อยู่
นม
สีนมนมมันไม่ออกแบบชมพูจ๋ามันออก
สายตาเสีย
เออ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 
ขาวชมพู
เออแตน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 ดูดิ
อ่า
นะ ชมพูนมนมโอเคครับ
ค่ะโอเค
ตัวเคสเดี๋ยวจะตัดไปเสร็จให้พรุ่งนี้นะครับ จะขอยอดพรุ่งนี้
เออตัวเคส มันมีส่วนลดใช่ไหมครับ
ใช่ครับลด30%ให้เลยครับ
แล้วมันเหลือเท่าไหร่นะ
จะเหลือ อยู่
250 บาท
เอาอะไรเครื่องคิดเลขเห
หยุด
ใช่
รอ
ช็อกช็อกเลย
ครับที่เลย อืม
อืม
มัน 1090แล้วก็ลด30ประมาณ763
สักครู่นะคะ
บาท
ได้ได้ได้
บางกว่าเยอะเลยว่ะ
ใช่ครับน้ำหนักจะเบากว่าบางกว่า
นิดนึง
ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวหนังตรงเนี้ยจะแคบกว่า หมายถึงว่ามันจะไม่หนัก บัตรประชาชนลูกค้าอยู่ใช่ไหม
อยู่ข้างในนัตตี้
โอเค โอเค
นัตตี้ ตั้งค่าเอง ยังไม่เริ่มถ่ายโอนนะคะ เดี๋ยวเช็คเครื่องให้เรียบร้อยก่อนค่อยเริ่มถ่ายโอน
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เป็น เสีย 5G
ส่วนใหญ่เขาเช็คอะไรกันบ้างอะ
จะมีโปรแกรมการเช็คพวกหน้าจอเสียงลำโพง
ที่ ที่ขีดขีดอะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เซ็นเซอร์หน้าจอ
อืม
อันนี้ติดฟิล์มกระจกไปด้วยเลยไหมครับด้านหน้า
ข้างหน้าเหรอครับ
ใช่ครับมันจะเป็นกระจกข้างหน้าแล้วก็จะเป็น
ฟิล์ม เป็นฟิล์มกระจกหรือว่ามันเป็นฟิล์ม
ถ้าเป็นตรงนี้จะเป็นกระจกครับถ้าเป็นตรงนี้จะเป็นแบับ
ม นมีที่มันเป็นนุ่มๆเขาเรียกอะไร hydrogel
ไฮโดรเจล
ให้ด้วย กระจกดีกว่า
ที่นี่ไม่มีใช่ไหม
กระจกดีกว่า
กระจก
ถูกกว่า390 บาทพี่
เท่าไหร่นะครับได้ครับได้ครับได้ครับ
390 เอาเนาะ
ได้เปอร์เซ็นต์ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับขอบคุณมากนะครับ
<laughs> แต่เขาได้ยอด
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
โอเค
แบ่งกัน
โอเคเดี๋ยวให้นะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ แล้วทำไมต้องกระซิบด้วยเราก็อยู่กันแค่นี้เอง
<laughs> กลัวตัวอื่นได้ยิน ไม่มีใครเลย
ไหนอ่ะ เออ ก็งงตอนแรกก็งงว่าเขากระซิบทำไม นี่ไงแตนมันเหลี่ยมเห็นปะอันนี้มันจะหมุนใช่ไหม นี่มันจะเป็นเหลี่ยม
จะบางกว่า
เป็นเหมือนของแตนแล้วอ่ะ พี่นี่ใช้ตามแตนแล้วเนี่ย จะได้เหลี่ยมเหมือนกัน
อืม
แตนมีเหลี่ยมไหม
อืม
อืม
โทรศัพท์อะเหลี่ยมมาตัวไม่มี
อืม ใช่เหรอ
สักครู่นะ
อันนั้นที่ชาร์จเขาแถมนะครับ
ค่ะสายชาร์จมากับกล่องหัวชาร์จใช่ค่ะ
หัวชาร์จอะครับ เขาแถมอะครับ
เมื่อกี้หนูไว้ไหนแล้ว
นั่นไงครับอยู่ข้างๆกล่องขาวๆอ่ะ
โอเค <laughs> ใช่ค่ะ
อันนั้นคือเขาแถมเหรอครับ
แถมด้วยค่ะ
เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
เขากำหนดมาว่าต้องเป็น
ผมขอดูหนะครับ จริงๆอ่ะมีแล้ว
รอไม่พักรอ
ผมมี 45 วัตต์ด้วย
เผื่อเป็นสำรอง
อืมอ๋อรู้ละ
ค่ะ
เอาไปขายอ่ะ ขาย
อืม
มีราคาไหม
ค่ะ แล้วก็
ไม่เขียนราคาด้วย
รองรับ ข้าว
เขียนหนังสือไม่ออกมือเย็น
อืม
อืม ค่ะ อืมก็ โอเค เดี๋ยวจะเป็นการเช็คเครื่องค่ะ
ครับ
กด ดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยม
หนาวเหรอ
ต้องปลดล็อก
เออมือเย็นเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวนะคะอันนี้จะเป็นการต้องปลดล็อกก่อน ม่อนว่าไง ค่ะ หมายถึงว่าฟิล์มหน้าจอ ออเคสใส833
ครับ
อ๋อ ค่ะก็ อ่าฮะ คือราคาเคสคือ1,090 บาทถูกต้องไหมหนึ่งพันหนึ่ง1,190
เครื่องนะคะ
อ่าฮะ
ครับครับ
เดี๋ยวลูกค้าเซ็นตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ครับครับ
เอกสารเซ็นขายเครื่องค่ะ
ครับครับ
โอเคค่ะ
ของตัวเครื่องเดิมนะคะ
ได้ครับ
อ่าฮะ ให้ลูกค้าสแกนจ่ายเนาะ โอเคโอเค เดี๋ยวมาจ่ายอีกทีหนึ่งตอนนี้กำลังเช็คเครื่องอยู่ค่ะค่ะ อ่ะ อีกทีหนึ่งกดไม่ได้ ปลดล็อก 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 อีกครู่นะคะ อืปลดล็อกหน้าจอ
ที่ตอนนี้ BBL พี่เขาไม่มียี่ห้อนั้นมาให้หรอ
มันเป็นถุงแบบนั้นเหรอ
เออมันเป็น
หมายถึงว่าอยากได้ไอ้ซันฟาเล่
ซันวาเล่
อ่ะเดี๋ยวแจ้งพี่เขาไปว่าเราอยากได้เป็นซันฟาเล่ ถ้าไม่งั้นก็ซื้อ ธานีก็ได้นี่ เออ วันนั้นเราจดมาแล้วนี่ว่าข้างหน้ามันเขียนว่าอะไรนะ ไก่อะไร ซื้อธานีก็ได้ธานีก็มีตั้งเยอะ ก็ว่ามีเยอะนะ
เข้า auto เข้าการตั้งค่า Auto Block Auto Block AUTO Auto Block
ทุกวันเนี้ยเงินเข้าบัญชีแกเดือนละแสนสองแสน
Auto Block เราก็ต้องไปปิด
อันนี้บัตรประชาชน
ครับไม่ใช้แล้วนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช้อีกไหมครับ
ไม่แล้วค่ะ
ไม่นะ
ไม่แล้ว อาจจะต้องใช้ตอนผูกกับตอนนี้คือแยกเบอร์ออกมาก่อนค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวใช้ค่ะ
วางไว้ก่อนก็ได้
แล้วปลดล็อก auto block
เราก็โทรบอกว่า
โอเค
ปิด
ปิด เอาใหม่ดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยมโอเคค่ะ อันนี้เป็นทดสอบหน้าจอนะคะ
ครับ
สีแดง
ครับ
ค่ะ พวก dead pixel นะคะไม่มีนะคะ
ครับ
green
เช็คช่วงตรงนี้ดีๆนะ
ครับ อืม มีเตือนด้วยดีมากดีมาก
ก็เคยเจอมาเคสหนึ่ง
อืมอืมอืม
blue เรียบร้อย อันนี้มีเสียงทดสอบเสียงด้วย
อืม ครับ
ตัว
อันนี้สั่นนะคะลองจับที่เครื่องค่ะ
ครับ โอเค
ค่ะ แล้วก็กล้อง
อืม ครับ อือฮึ
โอเคค่ะ turn sensor จะเป็นเซนก็คือทำงานปกติ
ครับ
ค่ะ Touch อันนี้จะเป็นหน้าจอ
ครับ ครับครับ
อันนี้ถ้าจะติดฟิล์มก็ได้นะ
ครับครับ
ได้เดี๋ยวพี่เรียกไปทีนึง
ใช้เบรกหรือข้าวครับ
เซนเซอร์
หลายกล่องไหมครับ
Touch ทักษะ
ได้ครับเรามีไลน์กันไหมฮะโทษทีลูกค้า ได้งั้นเดี๋ยวลูกค้า add ไลน์แล้วก็ คุยกันในไลน์ก็ได้ครับว่าอยากได้เมนูอะไรผมมีเมนูบางอย่างเดี๋ยวให้ทางแอดมินแจ้งไปว่าพรุ่งนี้มีเมนูอันนี้ด้วย
แล้ว front cam กล้องหน้า
ครับ
ล็อกล็อกล็อกสีดำ ปกตินะคะหน้าจอดำ เช็คอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ไม่มีนะครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวลองข้างด้านหน้านะคะ
ได้ครับ
ได้ยินแต่เสียงติ๊กติ๊กติ๊ก
อะไรอ่ะ
โรงเรียนปัญญานุกูลเหรอ
ใช่ใช่
ตรงไหนวะ อืม
ทำไมนะจะว่าอะไรนะลูกค้ามาสองเจ้า
เออเมื่อกี้ก็เทพรัตน์เนี่ยที่หนึ่งอ่ะ
มาแบบลืมลืม
อืมเทพรัตน์กี่กล่อง
อันนี้ปัญญานุกูลอีกอ่ะ
25เหรออ๋อ
อืมค่อยตั้งค่าเอา แจ้งเสียง
ครับ โอเค
อืม สั่นเหมือนเดิมกล้อง
เขาบอกไหมว่ากี่คน
105กล่อง
ค่ะ
<laughs> ถามเขาก่อนว่ากล่องสองช่องหรือกล่องสี่ช่อง
สองช่อง
เออ
เจอแต่สองช่องเลยพวกเนี้ย
เหรอ
เออหมดเลย
เซนเซอร์ทัชอันเดียวกัน speaker
อืม เดี๋ยวไปซื้อลังหนึ่งเลย
หายไปไหนแล้วกัน
กล้องหน้า
ครับ
ไหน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 พี่ดูก่อนใจเย็นใจเย็น
ค่ะนอกนั้นก็เหมือนเดิม
ครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ
เช็คว่าเป็นแบบ จอ burn ไหมค่ะ
อ๋อ
ใช่ จะเป็นการเช็ค
นี่มันจะมีเก้าจุดเงี้ยเหรอแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า
เหมือนดูสีอะค่ะมันจะมีสีว่าสีมันเป็นแบบเป็นร่องเป็น burn ไหมอะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับครับ อืมอืมอ๋อครับครับ
ค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ
ครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไร
ไม่น่ามีอะไร
ที่เรากังวลก็น่าจะเป็นกล้องไหม
เดี๋ยวลองชาร์จอีกที
ข้างในกล้อง มันจะมีฝุ่นจะมีอะไรเงี้ยแต่คงจะไม่มีอยู่เนาะ
อ๋อ เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ค่ะ ขอบเหลือเกิน
คุณกนกวรรณนะโทรมาบอกว่าสีน้ำเงินมาก่อนถ้าไม่เปลี่ยนสีก็น่าจะได้เร็วกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โชคดีนะที่เปลี่ยนสีทัน เขาอุตส่าห์ใจดีให้เปลี่ยน
<laughs> ทำเป็นกรณีพิเศษให้เพราะว่าโดยปกติเราก็คือเราจะแจ้งลูกค้าว่าถ้าจองแล้วอ่ะ
คือลังเล เออ เออ ไม่เปลี่ยนไม่ได้อ่าฮะ
จะเปลี่ยนสีไม่ได้เปลี่ยนความจุเปลี่ยนรุ่นเปลี่ยนสีไม่ได้เปลี่ยนได้คือโปรโมชั่นค่อยคุยหน้างาน
อืมอืมอืมอม อ๋อ
ใช่ตอนนี้ก็คือไปทำเรื่องขอให้เป็นกรณีพิเศษค่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมเขาก็ส่งมาอย่างไว
ค่ะโอเคลองดูกล้อง
อืม ครับ
เดี๋ยวดูยากอยู่จะต้องไฟส่องไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวเราใช้อันนี้
โอเคอุปกรณ์ครบ เหลือติดฟิล์มเดี๋ยวน้องเขามาติดฟิล์มให้
อ่า
ได้เลย
หายเลย
ค่ะ ยอดที่จำชำระก็คือจะ
หายเลย
ครับ
เป็นฟิล์มกับ เคสรวมกันนะคะ
ได้
น้องจดไว้
ถ้าจะไม่ปัญหาอะไร
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจ่าย True Money Wallet ก็ได้ เดี๋ยวเราสแกนจ่าย
สแกนจ่าย True Money ใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
ชีโอแบบนี้ป่าวะ
มีธนาคารได้ไหมคะ
ไม่ไม่
อ๋อ
เพราะว่าน้องเขาจะตัดยอดเป็นวันพรุ่งนี้
อยากได้ อ๋ออยากได้ธนาคารนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ธนาคารก็ได้นะครับ
ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์เงี้ยได้ใช่ไหมครับได้
ไทยพาณิชย์ ได้ค่ะ
ครับครับ แต่ True Money Wallet เข้าไปจ่ายค่าอาหาร
อ่าค่ะ
แยกกันใช่ไหมครับ
แยกกันอันนี้คือของที่ร้านนี้แต่ว่า
โอเคได้ อันนี้เดี๋ยวเราจ่ายเฉพาะเคสกับ
ฟิล์ม
ฟิล์มได้เลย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 
ใช่ค่ะ งั้น
ให้จ่ายเลยไหม
ได้เลยค่ะ
ได้ครับ
ต้องเป็นธนาคาร ธนาคารไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ธนาคารไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ
อ้าวอ้าวมีหาอยู่เลย
แกนจ่าย โอเคเดี๋ยวโทรแจ้งให้น้องเขามาติดฟิล์ม
ยอดเท่าไหร่นะครับ
1223ค่ะ
1223นี่นะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อืมขอถ่ายสลิปแล้วกันค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวถ่ายโอนข้อมูล
ครับ
นะคะ
ไม่รู้อะไรนะคะว่าไม่รู้อะไร
ฮัลโหลเรียบร้อยแล้วค่ะติดฟิล์มให้หน่อย ค่ะ แล้วก็ทีนี้ Smart เดี๋ยวนะ
ครับ
Move to Samsung เดี๋ยวแอปสำหรับไทยโอน
ครับ
เดี๋ยวให้น้องเขาเริ่มให้ก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
ติดฟิล์มก่อน โอเค
ที่รีฟิล์ม
รีดฟิล์มเหรอ
เยอะเยอะ
เนี่ยได้โทรไปไหมเบอร์นั้น
นี่นะเดี๋ยวเอาเบอร์ไป search ใน Google ก่อน
ไม่แล้วไม่เลยไม่ให้แล้ว พังแล้ว
ทำไมหรอ
ไม่เอา โมโหแล้วไม่เล่น ทำของเขาพัง เหมือนมองมันเวลามือมองไปโดนอ่ะแล้วมันไปทางอื่นแล้วมองก็ไม่ดูแล้วมองก็โมโห กด
พี่ครับผมโทรจากร้านข้าวกล่อง พี่ add ไลน์หรือยังอะครับ อืม <laughs> อ๋อผมก็เอ๊ะผมก็โทรถามที่บ้านว่ามีคนจะมา add ไลน์จะสั่งข้าวเขาก็บอกว่ายังไม่เห็นมีเลยผมก็โทรไปหลายรอบละก็บอกว่ายังไม่มีผมก็เลยโทรมาหาพี่ ศูนย์ ศูนย์083 736 3456ครับ ข้าวกล่องนะโคราชครับพี่ add แล้วพี่ก็คุยได้เลยนะครับพี่นะคุยได้เลยนะอยากได้แบบไหน อยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่ ครับเดี๋ยวให้เขาส่งรูปให้พี่ดูนะพี่นะขอบคุณนะครับพี่ครับครับสวัสดีครับ มันมีข้างหลังด้วยเหรอครับ
ใช่ครับพี่
โอ้
นั่น
รักษาดีแค่ไหนก็โดนหักทุกปีแล้วเนาะ
จริง
ผมอยากมีเบอร์โทรคนที่ประเมินอ่ะ แล้วโทรไปถามเขา
ส่วนมากที่รับตอนเนี้ย
อืม
มันจะเป็นพวกพนักงานใหม่ที่ทำพี่
อืม
ผมก็ไฟไปหลายแมตช์แล้ว
ผมบอกผมเครื่องผมว่าเนี่ยดูดิถ้าโดยทั่วไปผมคิดว่ามัน จะ100%อยู่แล้วนะ
ใช่
ก็ตั้งแต่วันนั้นที่ใส่เคสให้ จนถึงวันเนี้ยจะบอกว่าเคสกัดก็แทบจะไม่มีเลยนะ ผมว่า
คือแบบ
อะไรนิดหน่อยก็ต้องหักออกเนาะ
บางทีแบบ
มันเป็นผลประโยชน์ของบริษัทนะใช่ไหม
ใช่ แต่ก็อันไหนเราแบบเออไม่โอเคจริงๆเราก็ต้องพูดครับพี่
อืม
แต่วันนั้นเครื่องลูกค้าใหม่จริงๆคือลูกค้าเพิ่งซื้อไปได้ไม่ถึงเดือนเงี้ย
อืม อ้าวเหรอเหรอ
ใช่
โดนหักไหม
โดนหักก็เลย
เออเออเพราะ
เออมันบอกว่าเครื่องมีรอยจริงๆไม่มีนะ
มันเป็นรอยเหรอ มันเป็นแสง
ใช่
อืมแต่เมื่อกี้ก็มาถ่ายตรงนี้ก็บอกว่าเครื่องเป็นรอยขีดข่วน
บางทีก็เป็น
อืมคนประเมินนี่ ใจแข็งจริงเลยเนาะ
อืม
พวกนี้ต้องไฟ
อืม คือส่วนหนึ่งผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นบริษัทที่มันเป็นทรูใช่ไหมแต่ถ้าเป็นซัมซุงประเมินก็จะได้อีกราคาผมเคยพาน้องไปประเมินอ่ะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นมันเป็นฟิปสี่ประเมินง่ายมากเลยนะ ราคาดีด้วยแต่อย่างว่าล่ะเอที่มันเป็นท็อป up มันไม่เหมือนกันไง
มันไม่เหมือนพวกนั้น top up จะได้น้อยเขาก็เลยแบบปล่อยง่าย
อืม เออ ใช่ปล่อยง่าย
แต่พวกนี้มันได้ top up เยอะ
เพราะว่าเพราะว่าถั่วเฉลี่ยแล้วมันก็ พอๆกัน
ใช่ พี่นาตี มีเทปใส่ไหม ครับ ฮัลโหล
โหนี่เราผมใช้ฟิล์มไอ hydrogel อยู่ตั้งนานหน้าจอข้างหน้าเพิ่งรู้ว่ามันชัดขนาดนี้
จริงๆถ้าไม่ติดฟิล์มนะหน้าจอจะชัดกว่านี้ครับผม
อืมชัดมากตอนนี้ฟิล์มกระจกมันก็จะชัดใช่ไหม
ใช่ครับผม
ฟิล์ม hydrogel ผมน่า
ไปไหนลูกไปไหน
จะใช้ขุ่น อืมผมไม่อยากให้มันเป็นรอยบางทีมันเป็นรอยนิ้วมือง่าย
ไปไปไป
ไปไหนไปไหน
จะเดินละ พี่ตาออกมา
เอารองเท้าไหม รองเท้าไหมไปทางนะ
เออไปไปไปนี่ไงไป
ไปขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยไป ไปเดินเล่นไป
ไปไป ไปไป ไปโกโก้เดินเดิน
นี่2 ปีคุณกนกวันนี่เจอกันแป๊บเดียว เมื่อวานก็ไม่ว่าง ปีที่แล้วก็เจอกันครึ่งวัน ปีนี้ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลย
เออ
ไม่ทำหน้า
ออกไปข้างนอกกันก่อน พี่ตาถ้าเกิดออกไปพี่ตาเอากระเป๋ากับโทรศัพท์ไปด้วยเลย
แตนเอาโทรศัพท์ไปด้วยดีกว่า เอาโทรศัพท์ไปด้วยเผื่อตาเอาโทรศัพท์ให้แตน
นี่นี่นี่
เออเอาโทรศัพท์ไปด้วยเผื่อมีใครโทรมา แต่เครื่องนี้ก็ถือว่าหักน้อย หักไป1,100ปีที่แล้วโดนหัก3,000เวลาเขามารับเครื่องเองนะฮะ
จะเป็นพนักงานที่เขามารับเครื่องครับผม
อ๋อ
จะเป็นคนละฝ่ายกัน
อืมก็รับงานรับอ๋ออ๋อพนักงานรับเครื่องกับพนักงานประเมินคนละคนกัน
ใช่ครับผม
เออเอออ่ะหมายถึง
พวกประเมินนี้จะอยู่ใน
เออเอออันเข้าใจอยู่แล้วหมายถึงว่าเป็นบริษัทเขามารับเองใช่ไหมเขามารับเครื่อง
กรุงเทพ ใช่ครับ ใช่
อืมแล้วเขาก็ต้องมาตรวจเช็คอีกทีหนึ่งไหม
ใช่ครับเขาก็ต้องมาเช็คอีกทีว่าเครื่องมันล็อกซิมไหมอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อเครื่องมันสภาพตามที่คุยกันไหม
ใช่ครับบางทีแบบ จริงๆบางทีแบบเขาก็ผิดเองก็มีนะครับอย่างเคสล่าสุดที่ผมเจอคือว่า
ครับ
เราอะ ถ่ายรูปไปให้เขาดูแล้ว
ครับ
เครื่องมันเป็นเครื่องล็อกซิม
ครับ
แล้วทีนี้เขาประเมินมาให้ราคาได้อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วเขาจะแบบเขาแบบจะบ่ายเบี่ยงโดยที่ไม่รับเครื่องกลับไปคืนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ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 
คืออันนี้เราก็
เอาเครื่องล็อกซิมเขาก็รับเหรอครับ
ไม่รับครับผม
อืม
ใช่แต่รับแต่จะเป็นอีกเกรดหนึ่ง
อืม
ใช่
ล็อกซิมหมายถึงว่ามันยังติดโปรอยู่
ใช่ครับจะเป็นเครื่องแบบล็อกเครือข่ายมันจะไม่ใช่เครื่องติดโปรครับมันเป็นเครื่องแบบ ล็อกสายได้เฉพาะ SIM True หรือว่า AIS dtac เท่านั้นอะไรเงี้ยครับ
เอ้ามันมีด้วยเหรอครับ
มีครับผมใช่เป็นบางรุ่นที่ล็อก
อ๋อเป็นบางรุ่นใช่ไหมเออเออแต่รุ่นนี้มันไม่มีล็อกอยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆอ่ะเป็นเยอะ
เออเออครับอ่าใช่ใช่ใช่แต่ก่อนใช่
ใช่ หรือว่าบางทีแบบมันติดล็อกจากตัวบริษัทที่เขาไปจำนำหรือว่าเข้าอะไรอย่างนี้มานะครับ
อืม อืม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 
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอชำระค่าฟิล์มกับเคส 1,200 ใช่ครับผม
เรียบร้อยแล้ว จ่ายไปแล้ว
เอาจ่ายไปแล้วใช่ไหม
ใช่จ่ายกับน้องผู้หญิงไปแล้วเออเออเออจ่ายแล้ว
อ๋อโอเคโอเค เรียบร้อยนะครับนี้
อ่าฮะก็น่าจะโอเคนะ อืมอืมอืมได้ได้ได้
ถ้าเป็นรุ่นของโฟ5มันไม่มีฟิล์มกระจก
เออเออใช่
มันไม่ค่อยทำมาขาย
เออเออเออ
ค่ะถ่ายโอนทีนี้ต้องใช้แอป Smart Switch ในการถ่ายโอนค่ะ
ก็เราต้องโหลดใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่แน่ใจว่าเครื่องเก่ามีหรือยัง
เครื่องเก่าน่าจะมี ต้องเลื่อนเลื่อนลงมาหรือเลื่อนขึ้นนะ
ลอง อ่ะ
หาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เครื่องเก่าน่าจะมีนะฮะ แล้วเครื่องใหม่มันมีไหมฮะ
อ่าเครื่องใหม่ต้อง Smart Switch อันนี้
แล้วเครื่องใหม่เราต้องโหลดเอง
เดี๋ยวนะ เอานะ
หรือว่ามีติดเครื่องมา
ปึ๊บ
กดขึ้นป่ะครับ ลากขึ้นโอเค มีอ๋อมันมีติดเครื่องมาอยู่แล้ว
ใช่
ในนี้เรายืมสายได้ไหมล่ะฮะมันจะเร็วขึ้นไหม
อ่าสายจะเร็วขึ้นค่ะแต่เครื่องนี้41%ไม่แน่ใจว่าเครื่องเก่าอยู่ประมาณความจุที่ใช้ไป
หรือว่า อืม ไม่รู้เลยอ่ะใช้เยอะอยู่มั้งครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ทิ้งเครื่องไว้ก็ได้
ค่ะแต่ถ้าเกิดเสียบสายอะกลัวว่าจะไม่ถึง แต่ว่าหนูว่าน่าจะได้41%
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าเสียบสายหมายถึงว่าเอาสายต่อกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สายต่อสาย
อือฮึ
ค่ะไทยโอนทั้งหมดนะคะ
ใช่ใช่ เดี๋ยว
โอเคอนุญาต
เดี๋ยวก็จะได้มาทำแอปธนาคาร
งั้นหนูขอใช้สายในที่เครื่องเลยนะคะ
ก่อน ได้ได้
ให้แกะเลยไหมคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หรือใส่ที่ร้านหรือใส่ที่ร้านก็ได้
เออขอใส่ที่ร้านได้ไหม
ได้
ผมว่าลืมเอากล่องมาด้วย
กล่องไม่ได้ไม่ต้องใช้ค่ะ
ไม่หมายถึงว่าเอกอุปกรณ์อยู่ในกล่องนะ
ตัวสาย อ๋อ
หรือไม่ต้องใช้สายก็ได้นะครับ ถ้ามันไอ้นั่นก็ไม่ต้องให้มันโอนเลยก็ได้ครับ เพราะมันใช้ Wi-Fi ที่ร้านอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้มันโอนเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวฝากเครื่องไว้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ให้โอนเลยนะ ได้เลยค่ะ
แต่ทีเนี้ยผมก็จะรบกวน
เครื่องนี้ส่งข้อมูลเครื่องนี้รับ ให้ใช้เป็นไร้สาย
คงไม่มีคนโทรมาหรอกนะ
จะถอดซิมไหมคะ
ก็ลำบากก็ต้องมาถอดเข้าเครื่องใหม่อยู่ดีใช่ไหมล่ะฮะ
ใช่ค่ะ
เออ แต่อันนี้มันเป็นซิมมันไม่ใช่เป็น eSIM น่าจะสะดวก เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวถ้ามันมีคนโทรมาเดี๋ยวก็ค่อยโทรกลับก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะโอเค ไร้สาย
เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวกลับมาก็น่าจะ พอดี
โอเคค่ะเริ่มแล้วเริ่มประมวลข้อมูล
ผมว่ามีรูปเยอะผมเมื่อวานไม่ได้ลบรูปทิ้งเลย
ค่ะ
แต่ก็เห็นว่าความจำมันอย่างนั้นนั่นเดี๋ยวผม ค่อยมานั่งคัด
ได้ค่ะ
ตอนมันเสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่นานเนอะ
อ่านี้แค่
อ๋ออ๋ออันนี้มันแค่เบื้องต้น
เบื้องต้นใช
โอเค่ได้
ทั้งหมด อ่ะถัดไป backup ไลน์
อันนั้นคืออะไรครับล่ม ของแถมเหรอครับ
ใช่ค่ะของแถม
อ๋ออ๋อครับครับ
ค่ะ
นึกว่าใครลืมไว้
มีกระเป๋า มีกระเป๋ากระล่ม
อ๋ออ๋ออ๋อเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เดี๋ยวหนูใส่ถุงให้
งั้นก็ฝากไว้ทั้งหมดเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมกลับมา
ค่ะ อ่าคัดลอกใช่คัดลอก
อันนี้ไม่น่าจะใช้อะไรแล้ว
น่าจะไม่ติดอะไรแล้วค่ะ
แล้วทีนี้เราใช้บัตรประชาชนเอาให้มันเป็นผูกแชร์แพนเหมือนเดิมไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่า ใช้
จะทำรายการเลยไหมคะ
ทำเลยเนาะมันจะได้ตอนกลับมาจะได้เรียบร้อยเพราะอันนี้
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
มันมีเหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่
ใช่ค่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ใช่ไหมอันนี้ก็อันนี้โหลดเสร็จแล้วก็เครื่องอันนี้เราก็ลบ Account ออกก็จบละใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ